พาไปเที่ยวเกาะเสม็ดที่จังหวัดระยอง ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกด Subscribe ให้กับช่อง Black Cats and I Channel เกาะเสม็ดเป็นเกาะในตำบลเพ อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยอง อยู่ในพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติเขาแหลม หมู่เกาะเสม็ด เราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่เกาะเสม็ดกันนะคะ ถ้าหน้าร้อนนี้ไม่รู้จะไปไหนเราก็ไปเที่ยวที่เกาะเสม็ดกันนะคะ แล้วเราก็มาถึงที่หาดทรายแก้วกันแล้วนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปเดินเที่ยวที่หาดทรายแก้วกันก่อนนะคะ หาดทรายแก้วถือได้ว่าเป็นหาดที่คึกคักที่สุดเลยนะคะคุณผู้ชม มีของขายเยอะแยะเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นหาดทรายหาดที่สวยงามมากๆเลยนะคะ ใกล้ถึงทะเลแล้วนะคะคุณผู้ชม โอ้โห สวยจริงๆด้วยนะคะคุณผู้ชม หาดทรายนี่ขาวสะอาดเลยนะคะ เม็ดทรายละเอียดแล้วก็เป็นหาดที่ยาวนะคะ ค่อนข้างยาวเลยทีเดียวประมาณ 800 เมตร เป็นหาดที่เขาบอกว่าสวยที่สุดในเกาะเสม็ดเลยนะคะ ที่เกาะเสม็ดนี่ถือได้ว่าเป็นที่นิยมของทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเลยนะคะ จะมีคนต่างชาติมาเที่ยวที่นี่เยอะเลยนะคะคุณผู้ชม
ส้มตำเกาะเสม็ดนะคะ ใครไม่มาทานไม่ถึงเสม็ดนะคะ
มีแต่ที่นี่ใช่ไหม
จ้าไม่ทานตามหาดไม่ถึงเสม็ดนะ
เท่าไหร่นะ โอ้แพงจังเลย 2 for 100
ส้มตำกลางหาด
ส้มตำหาดนะคะหาดเสม็ด
หาดเสม็ด
ไม่ทานมาไม่ถึงเสม็ดนะ ผลไม้ก็มีนะคะ
ค่ะ
มีขายหาดเดียวเหรอ หาดอื่นไม่
ไม่ค่ะส่วนมากเขาจะอยู่หาดทรายแก้วกันนี่แหละค่ะ
เออ
อ๋อ
กับหาดวงเดือนนะจ๊ะ
อ๋อวงเดือนก็มี
ตรงไหนจ๊ะ
วงเดือนนู้นตรงที่เห็นหลังคาแดงๆไหมลูก
อืม
นู่นน่ะ
โอ้หนูไม่เห็น
ตรงเขานู่นน่ะ
อ้าวไผ่ไม่มีใครเลย
อ่าวไผ่ไม่มีจ้ะ
เหรอ มีคนเดียวเหรอ
มีอยู่สามเจ้าแต่ว่าเขาจะลงไปตรงอะไรนะ ซิลเวอร์
ไก่ย่างก็มีนั่นไก่ย่าง
ไก่ย่างอร่อยค่ะไก่ย่างหมูย่างซี่โครงหมูย่าง
อืม
เนี่ยเดี๋ยวจะบอกข้าวหัวเตี้ย มีเด็กกลุ่มนึงแหมเขาเจ้าเล่นอยู่ ข้าว คนสวยใส่จานเลยเนาะ
จ้าหนูจะกินตรงไหนได้เนี่ย
นั่งตรงนั้นก็ได้ค่ะ
หรอ
ส้มตำหาบเร่ที่เกาะเสม็ดนะคะ ถ้าไม่ได้กินส้มตำหาบเร่ก็ถือได้ว่าไม่ได้มาถึงที่เกาะเสม็ดนะคะ มาที่หาดทรายแก้วแล้วนะคะ ก็เดินให้สุดท้ายหาดเลยนะคะ ก็จะมีรูปปั้นนางเงือกแล้วก็พระอภัยมณีนะคะ ซึ่งมีตำนานเล่าขานกันว่า เชื่อกันว่าที่นี่เป็นเกาะแก้วพิสดารที่อยู่ในวรรณคดีเรื่องพระอภัยมณีของสุนทรภู่นะคะ คุณผู้ชม มาที่นี่นะคะเขาก็จะมีร้านให้เช่ามอเตอร์ไซค์เยอะมากเลยนะคะคุณผู้ชม แต่ถ้าไม่สะดวกขับมอเตอร์ไซค์ก็สามารถนั่งรถสองแถวได้เลยนะคะคุณผู้ชม ราคาก็แล้วแต่ตกลงกันนะคะ ตกดึกก็ไม่ต้องกลัวว่าจะเหงาเลยนะคะ นอกจากมีร้านอาหารให้นั่งชมนั่งดริงก์แล้วนะคะ เขาก็ยังมีการแสดงกระบองไฟให้ชมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะคุณผู้ชม และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะที่เกาะเสม็ดนะคะ เรากำลังจะเดินไปที่อ่าวพร้าวกันนะคะ เป็นชายหาดที่มีความยาวประมาณ 200 เมตรนะคะ เป็นอีกหนึ่งหาดที่สวยมากๆเลยนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะคัดหาดสวยๆ พาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่เกาะเสม็ดนี้นะคะ แต่ตอนนี้เรามาที่อ่าวพร้าวเราไปเที่ยวที่นี่กันก่อนนะคะ หาดทรายที่นี่ก็จะเป็นหาดทรายที่เป็นสีน้ำตาลนะคะคุณผู้ชม โอ้โห สวยมากๆเลยนะคะคุณผู้ชม เป็นอีกหนึ่งหาดที่ recommend เลยนะคะว่าสวยสะอาดแล้วก็โรงแรมนี้นะคะ ระดับ 5 ดาวก็ว่าได้เลยนะคะ เราก็เล่นน้ำที่หาดนี้กันก่อนนะคะ เดี๋ยวเวลาประมาณสัก 5 โมงเย็นจะพาคุณผู้ชมไปดูพระอาทิตย์ตกดินกันค่ะ ที่นี่ถือได้ว่าสวยที่สุดเลยนะคะคุณผู้ชม
Can always get a.
ก็ได้เวลาไปดูที่พระอาทิตย์ตกดินแล้วนะคะ ตรงนี้เป็นจุด viewpoint ในการชมพระอาทิตย์ตกดินนะคะ ก็ไปดูพระอาทิตย์ตกดินมาหลายที่แล้วนะคะ แต่ก็คิดว่าที่นี่นะคะ สวยที่สุดในการชมพระอาทิตย์ตกดินเลยก็ว่าได้เลยนะคะ เวลาตอนนี้ก็กำลังจะได้ที่นะคะ 5 โมงกว่าๆ 5 โมงครึ่งนี่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราตั้งกล้องกันนะคะ แล้วก็ชมความงามของที่นี่กันนะคะคุณผู้ชม เห็นแล้วนะคะคุณผู้ชมกำลังสวยเลยนะคะ เดี๋ยวเรารีบไปจับจองที่นั่งกันก่อนนะคะ โอ้โห ช่างงดงามตระการตามากๆเลยค่ะคุณผู้ชม และตรงนี้เป็นอีกหนึ่งจุดนะคะสำหรับดูพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ แต่ตอนนี้พระอาทิตย์ตกดินนะคะ ก็สวยงามมากๆเลยนะคะคุณผู้ชม บรรยากาศนี่โอ้โห สวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เป็นสะพานที่เขาเพิ่งสร้างมาเมื่อไม่นานนี้เองนะคะคุณผู้ชม โอ้โห สวยมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม โอ้โห ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่สวยมากๆนะคะ จุดนี้จะถึงก่อนที่จุดไปชม viewpoint ชมพระอาทิตย์ตกดินนะคะ จุด viewpoint ตรงนี้นะคะ ก็ถือเป็นอีกจุดหนึ่งที่สวยมากๆเลยนะคะ ตอนกลางคืนก็ว่าสวยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูช่วงกลางวันกันนะคะ โอ้โห ทะเลนี่เป็นสีฟ้าครามเลยนะคะคุณผู้ชม เสร็จจากการดู viewpoint ที่นี่กันแล้วนะคะ เราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวหาดทับทิมกันนะคะ และนี่ก็คือหาดทับทิมนะคะ ที่นี่นะคะจะมีร้านนวดนะคะ ร้านนวดแผนโบราณเยอะมากเลยนะคะ ชายหาดที่นี่เขาจะเชื่อมกันนะคะคุณผู้ชม แต่เขาก็จะมีชื่อของเขานะคะ ถ้าเดินขึ้นไปทางนู้นนะคะ ก็จะมีร้านนวดอีกเยอะเลยนะคะ หาดทรายขาวนะคะคุณผู้ชม ถ้าจัดลำดับความชอบนะคะ ที่นี่ถือเป็นอีกหนึ่งที่เลยนะคะที่สวยนะคะ เกาะเสม็ด
There's the beach down here to the beach. I stayed on this beach a couple times. I really
หาดทับทิมเป็นหาดเล็กๆนะคะ ความยาวแค่ 200 เมตร แต่ว่าบรรยากาศแล้วก็ทะเลหาดทรายที่นี่นะคะสวยนะคะคุณผู้ชม เสร็จจากหาดทับทิมนะคะ เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปที่อ่าววงเดือนกันนะคะ และนี่ก็คืออ่าววงเดือนนะคะ อุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้า หมู่เกาะเสม็ด ตรงนี้ที่เราอยู่ก็คืออ่าววงเดือนค่ะ โอ้โห หาดทรายเม็ดสีขาวละเอียดเลยนะคะคุณผู้ชม ตัดกับสีฟ้าน้ำครามนี่นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ เกาะเสม็ดนี่สวยทุกหาดเลยนะคะคุณผู้ชม ที่มาของชื่ออ่าววงเดือนก็เพราะว่าจะมีลักษณะอ่าวเป็นรูปโค้ง คล้ายกับพระจันทร์เสี้ยวนะคะ เป็นชายหาดที่ค่อนข้างยาวเลยนะคะ รองลงมากับจากหาดทรายแก้วนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ที่นี่ก็จะมีกิจกรรมทางน้ำให้เล่นหลายๆอย่างเลยนะคะ แล้วก็มีร้านค้าร้านอาหาร มีโรงแรมที่ราคาไม่แพงมากนักนะคะ การเดินทางมาเที่ยวที่เกาะเสม็ดนั้นก็ไม่ยากเลยนะคะ ถ้ามารถส่วนตัวนะคะ ก็มาที่ระยองแกงนะคะ แล้วก็มาที่บ้านเพนะคะ ตรงทางเป็นท่าเรือบ้านเพที่จะขึ้นเรือมาที่เกาะเสม็ดนะคะ แล้วถ้าเกิดเอารถมาเราก็มีที่จอดรถให้นะคะคุณผู้ชม ถ้าสะดวกจริงๆก็นั่งรถโดยสารนะคะ ที่เอกมัยหมอชิดก็จะมีรถตู้มาที่เกาะเสม็ดบ้านเพนี่นะคะ จะเที่ยวแบบ one day trip ก็ได้นะคะ เพราะว่าเกาะนี้เป็นเกาะเล็กๆ แต่ว่าก็มีอะไรหลายอย่างให้น่าเที่ยวเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดจะมาค้างก็มีโรงแรมที่พักให้พักเยอะแยะเลยนะคะ แต่ถ้าเป็นช่วง High Season ราคาก็ค่อนข้างจะสูงนะคะคุณผู้ชม ก็เลือกเอานะคะ สะดวกช่วงไหนก็มานะคะคุณผู้ชม สุดท้ายนี้ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์ คอมเมนต์ and share แล้วก็ช่วยกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ช่วยกดติดตามเข้ามาเยอะๆเลยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ